จัดอันดับกับ PN ภูมิใจเสนอ สิบ อันดับอาวุธที่โดดเด่นจาก Saab ดูโฆษณาอย่างน้อย หนึ่ง นาทีเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ Saab เป็นบริษัทด้านกลาโหมและความมั่นคงชั้นนำจากสวีเดน ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ในด้านการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย และมีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในด้านระบบการบิน ระบบต่อต้านเรือ และระบบเรดาร์ เนื้อหาที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้ คือ สิบ อันดับ อาวุธที่โดดเด่นจาก Saab ครับ อันดับที่ สิบ ที เซเว่น Red Hawk ที เซเว่น Red Hawk เป็นเครื่องบินไอพ่นขั้นสูง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการฝึกนักบินรบยุคใหม่ โดยเฉพาะนักบินสำหรับเครื่องบินรบยุคที่ ห้า เช่น เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ที เซเว่น Red Hawk ผลิตโดยบริษัท Boeing ของสหรัฐอเมริกา โดยร่วมมือกับบริษัท Saab ของสวีเดน เพื่อวัตถุประสงค์ ทดแทนเครื่องบินฝึกรุ่นเก่า อย่าง ที สามสิบแปด Talon ที เซเว่น Red Hawk ถูกออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ซึ่งทำให้กระบวนการพัฒนาและการผลิตรวดเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ระบบในห้องนักบินและการควบคุม ถูกออกแบบมาให้จำลองคุณลักษณะการบิน และระบบของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อให้นักบินที่ผ่านการฝึก สามารถปรับตัวเข้ากับเครื่องบินรบขั้นสูง ได้อย่างรวดเร็ว ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ ที่มีกำลังขับสูง ทำให้มีสมรรถนะและความคล่องตัว ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่จริง เพื่อรองรับการฝึกบินรบระยะประชิด และภารกิจการบินที่ซับซ้อน Boeing มีความเชื่อมั่นว่า ที เซเว่น Red Hawk มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นเครื่องบินโจมตีเบา หรือเครื่องบินข้าศึกสมมุติ ในตลาดระหว่างประเทศได้ กองทัพอากาศไทยมีการกล่าวถึง และอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกองทัพอากาศไทย โดยมอง ที เซเว่น Red Hawk ในฐานะเครื่องบินฝึก และเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าในอนาคต โดย ที เซเว่น Red Hawk อาจถูกพิจารณาเป็นตัวเลือก ในการทดแทนเครื่องบินขับไล่โจมตีเบา ที่กำลังจะปลดประจำการบางรุ่น เช่น เอฟ ห้า หรือ Alpha Jet เพื่อใช้ในภารกิจโจมตีเบา และการฝึกนักบินครับ อันดับที่ เก้า คอกคึม เอ ยี่สิบหก คอกคึม เอ ยี่สิบหก หรือชื่อทางการคือ เรือดำน้ำชั้นเบลกิน Blekinge Class Submarine เป็นโครงการเรือดำน้ำโจมตี Diesel Electric Attack Submarine รุ่นใหม่ล่าสุด ของราชนาวีสวีเดน ซึ่งพัฒนาและสร้างโดยบริษัท Saab คอกคึม เรือดำน้ำ เอ ยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำแบบไม่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่มีความทันสมัย และมีคุณสมบัติอำพรางตัวสูงที่สุดในโลก คอกคึม เอ ยี่สิบหก ผลิตโดย Saab คอกคึมของสวีเดน มีจำนวนที่สั่งสร้างสองลำ เพื่อใช้งานในกองทัพราชนาวีสวีเดน เอ ยี่สิบหก อยู่ระหว่างการก่อสร้างในปี สองพันยี่สิบห้า แต่มีกำหนดส่งมอบที่ล่าช้าออกไป จากเดิมในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า เป็นประมาณปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสามสิบห้า เทคโนโลยีอำพรางตัว เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เรือดำน้ำ เอ ยี่สิบหก มีความเงียบ และยากต่อการตรวจจับอย่างยิ่ง ด้วยการลดสัญญาณเสียง สัญญาณความร้อน และสัญญาณเรดาร์ โดยการใช้แท่นติดตั้งอุปกรณ์ Resilient Mount Platform และการเคลือบตัวเรือด้วยวัสดุดูดซับเสียง เอ ยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ Cockcomb Stirling Engine รุ่นปรับปรุง ซึ่งทำให้เรือดำน้ำสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้นานกว่า สิบแปด วัน โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล มีช่องทางภารกิจหลากหลาย เป็นช่องเปิดขนาดใหญ่ที่ส่วนหัวของเรือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ของ เอ ยี่สิบหก ใช้สำหรับปล่อยและเก็บกู้ยานยนต์ใต้น้ำไร้คนขับ หรือยานยนต์ทะเลไร้คนขับ และเป็นช่องทางให้หน่วยรบพิเศษเข้าออก เพื่อปฏิบัติภารกิจได้ การออกแบบแบบ modular ตัวเรือถูกสร้างขึ้นเป็นส่วนๆ ซึ่งช่วยให้การก่อสร้างเร็วขึ้น และที่สำคัญคือ สามารถเพิ่มส่วนลำตัวเรือเข้าไป เพื่อขยายขนาดเรือ หรือปรับเปลี่ยนความสามารถให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าที่ส่งออก มีท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร และขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร และมีการนำเสนอสำหรับตลาดส่งออก ว่าจะสามารถติดตั้งระบบยิงแนวดิ่ง เพื่อยิงขีปนาวุธร่อนได้ด้วยครับ อันดับที่ แปด บาราคิวดา บาราคิวดา เป็นชื่อแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ และระบบอำพรางขั้นสูง Advanced Camouflage System ที่ผลิตโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน ซึ่งเป็นผู้นำระดับโลก ด้านเทคโนโลยีการจัดการสัญญาณ เพื่อปกป้องยานพาหนะ อุปกรณ์ และบุคลากรทางทหาร จากภัยคุกคามของเซ็นเซอร์สมัยใหม่ จุดเด่นสำคัญของบาราคิวดา เพิ่มโอกาสรอดชีวิต บาราคิวดาทำให้ศัตรูต้องเข้าใกล้มากขึ้น เพื่อตรวจจับและโจมตี ลดอุณหภูมิภายใน คุณสมบัติการลดความร้อน ช่วยลดอุณหภูมิภายในตัวรถ ทำให้กำลังพลและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำงานได้ยาวนานขึ้น และยังช่วยลดการใช้พลังงานได้มากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบบาราคิวดา เอ็ม ซี เอส ถูกออกแบบมาให้เป็นแผงที่ติดตั้งเข้ากับยานพาหนะได้อย่างง่ายดาย โดยไม่กระทบต่อการทำงานของปืน หรือคุณสมบัติเดิมของรถ และมีหลากหลายรูปแบบที่ปรับให้เข้ากับทุกสภาพภูมิประเทศ เอฟ เอส เอส เทคโนโลยี Frequency Selective Surface เทคโนโลยีใหม่ ที่ช่วยให้คลื่นความถี่วิทยุสำหรับการสื่อสาร สามารถส่งผ่านตาข่ายอำพรางได้ โดยไม่ถูกขัดขวาง ทำให้ทหารสามารถสื่อสารได้ โดยไม่สูญเสียการป้องกันจากเรดาร์ บาราคิวดา เป็นระบบที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบ และถูกใช้งานโดยกองทัพมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกครับ อันดับที่ เจ็ด ยีราฟเรดาร์ ยีราฟเรดาร์เป็นระบบเรดาร์ตรวจการและควบคุมป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตโดยบริษัท Saab ของสวีเดน ชื่อยีราฟมาจากลักษณะเด่นของเรดาร์รุ่นที่ติดตั้งบนรถยนต์ คือเสาอากาศที่สามารถพับเก็บและกางออกเพื่อยกตัวเรดาร์ขึ้นสูง คล้ายกับคอยีราฟ เพื่อให้สามารถมองข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับเป้าหมายที่บินต่ำ ยีราฟเรดาร์ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถหลากหลาย และมีความคล่องตัวสูง โดยใช้เทคโนโลยี Active Electronically Sky Array ยีราฟเรดาร์สามารถปฏิบัติภารกิจหลายอย่างพร้อมกันได้ การตรวจการทางอากาศ สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทางอากาศทั่วไป เช่น เครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ และขีปนาวุธร่อน การป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน ให้ข้อมูลเป้าหมายที่แม่นยำและรวดเร็ว เพื่อสั่งการระบบอาวุธ ต่อต้านอากาศยานระยะสั้นและระยะกลาง การตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็ก มีฟังก์ชันพิเศษในการตรวจจับ และติดตามอากาศยานไร้คนขับที่บินต่ำ และมีขนาดเล็กโดยเฉพาะ สามารถติดตามวิถีกระสุนของจรวด ปืนใหญ่ และลูกระเบิดยิงวิถีโค้งที่กำลังเข้ามา และคำนวณหาตำแหน่งที่ยิงออกมา และจุดตกเพื่อใช้ในการยิงตอบโต้และเตือนภัยล่วงหน้า ความคล่องตัวสูงและการปรับใช้รวดเร็ว ระบบเรดาร์รุ่นที่ติดตั้งบนรถบรรทุก สามารถติดตั้งและพร้อมปฏิบัติการได้ ภายในเวลาไม่เกิน สิบ นาที และใช้เวลาเก็บเพียงไม่กี่นาที ระบบส่วนใหญ่ได้รับการออกแบบมาให้สามารถลำเลียงทางอากาศ ด้วยเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ หรือติดตั้งบนยานพาหนะขนาดเล็กได้อย่างง่ายดาย ยีราฟเรดาร์ได้รับการพิสูจน์แล้วในการรบ และถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงถูกใช้ในกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ในชื่อรหัส เอ เอ็น เอส พี เอส เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ และประสิทธิภาพของระบบครับ อันดับที่ หก Saab สองพัน Erieye Saab สองพัน Erieye คือเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศและควบคุม ซึ่งเป็นระบบที่รวมเอาตัวเครื่องบินโดยสาร รุ่น Saab สองพัน เข้ากับระบบเรดาร์เตือนภัยทางอากาศ Erieye ที่พัฒนาโดยบริษัท Saab ของสวีเดน เครื่องบินประเภทนี้ทำหน้าที่เป็นดวงตา หรือศูนย์บัญชาการลอยฟ้า ที่ให้ข้อมูลการเฝ้าระวัง และการควบคุมทางยุทธวิธี ในพื้นที่ปฏิบัติการขนาดใหญ่ ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ แบบลำแสงคงที่ ตัวเรดาร์ติดตั้งอยู่บนโครงสร้างทรงยาว เรียกกันว่าไม้กระดานหรือสติ๊ก บนหลังคาเครื่องบิน ต่างจากเรดาร์ เอ อี ดับเบิลยู แอนด์ ซี อื่น ๆ ที่ต้องหมุน เพื่อสแกน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Erieye เป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สแกนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในแนวนอน แต่สามารถให้การตรวจจับได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีจุดบอดเล็กน้อย ด้านหน้าและด้านท้าย สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งทางอากาศ และเป้าหมายผิวน้ำพร้อมกันได้ การควบคุมและบัญชาการ มีห้องปฏิบัติการ และสถานีควบคุมภายในเครื่องบิน สำหรับเจ้าหน้าที่ควบคุมปฏิบัติการ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินขับไล่ หรือหน่วยรบอื่น ๆ ในระบบ Network Centric Warfare เพื่อให้เกิดความเหนือกว่า ด้านข้อมูลในสมรภูมิ นอกเหนือจากการแจ้งเตือนภัยทางอากาศแล้ว ยังสามารถใช้ในภารกิจเฝ้าระวังชายแดน การควบคุมการจราจรทางอากาศฉุกเฉิน การค้นหาและกู้ภัย และการเฝ้าระวังเขตเศรษฐกิจจำเพาะ เพื่อป้องกันการประมงผิดกฎหมายครับ อันดับที่ ห้า Next Generation Light Anti-Tank Weapon Next Generation Light Anti-Tank Weapon หรือจรวดต่อสู้รถถังเบาแห่งยุคถัดไป เป็นระบบจรวดต่อสู้รถถังแบบประทับบ่าที่ทันสมัย ใช้งานง่าย และใช้แล้วทิ้ง ซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมกัน ระหว่างบริษัท Saab ของสวีเดน และสหราชอาณาจักร เป็นอาวุธที่ออกแบบมา เพื่อให้ทหารราบสามารถทำลายรถถังหลักสมัยใหม่ ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยการยิงเพียงนัดเดียว Next Generation Light Anti-Tank Weapon ถูกออกแบบมาเพื่อรวมความสะดวกในการพกพาของจรวดต่อสู้รถถังเบา เข้ากับความแม่นยำและอานุภาพทำลายล้างของระบบมิสไซล์นำวิถี โหมดโจมตีด้านบน นี่คือจุดเด่นที่สุด และทำให้มันเป็นนักฆ่ารถถังที่มีประสิทธิภาพสูง จรวดจะถูกตั้งค่าให้บินสูงกว่าแนวสายตาของผู้ยิง ประมาณ หนึ่ง เมตร และจะจุดชนวนหัวรบ เมื่อตรวจพบว่าอยู่เหนือหลังคารถถังพอดี หลังคารถถังเป็นส่วนที่มีกรอบบางที่สุด การโจมตีจากด้านบน จึงสามารถทำลายรถถังหลักสมัยใหม่ได้อย่างง่ายดาย ด้วยหัวรบเพียงนัดเดียว โดยสามารถทะลุเกราะได้มากกว่า ห้าร้อย มิลลิเมตร ระบบยิงแล้วลืม Fire and Forget และการนำวิถีแบบ Predicted Line of Sight ผู้ยิงเพียงแค่เล็งเป้าหมาย และลากศูนย์เล็งตามเป้า ที่เคลื่อนที่เป็นเวลา สองถึงสาม วินาทีก่อนยิงเท่านั้น ระบบนำวิถีภายในจรวดจะจดจำการเคลื่อนที่นี้ และคำนวณวิถีบิน ไปยังตำแหน่งที่คาดว่าเป้าหมายจะอยู่ เวลาที่จรวดไปถึง โดยไม่ต้องมีการล็อกเป้าหมาย หรือการควบคุมเพิ่มเติมหลังยิง ปลอดภัยสำหรับผู้ยิง เมื่อยิงออกไปแล้ว ผู้ยิงสามารถหลบเข้าที่กำบังได้ทันที โดยไม่ต้องรอจนกว่าจรวดจะกระทบเป้าหมาย ระบบใช้หลักการ soft launch ทำให้สามารถยิงจรวดจากในอาคาร หรือในห้องขนาดเล็กได้ โดยไม่เกิดแรงระเบิดย้อนกลับรุนแรง โหมดโจมตีโดยตรง สามารถเลือกใช้โหมดนี้สำหรับโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ยานเกราะหนัก เช่นยานพาหนะทั่วไป ป้อมบังเกอร์ หรือเฮลิคอปเตอร์ Next Generation Light Anti-Tank Weapon ได้รับการยกย่องอย่างสูงในสมรภูมิยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรบในพื้นที่จำกัดและในเมือง เนื่องจากเป็นอาวุธที่ทหารสามารถเรียนรู้ และใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากครับ อันดับที่ สี่ Global Eye Global Eye คือเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ และควบคุมที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดน เป็นที่รู้จักในชื่อ ระบบเฝ้าระวังแบบเปลี่ยนบทบาท Swing Role Surveillance System เนื่องจากสามารถปฏิบัติภารกิจเฝ้าระวังและควบคุม ได้พร้อมกันในหลายมิติ ทั้งทางอากาศ ทางทะเล และทางบก Global Eye ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องบินโดยสารธุรกิจระยะไกล ทำให้มีประสิทธิภาพการบินสูง สำหรับภารกิจเฝ้าระวัง Global Eye ใช้เครื่องบินธุรกิจ Bombardier Global ซึ่งเป็นเครื่องบินไอพ่นพิสัยทำการไกล ด้วยคุณสมบัติของเครื่องบินนี้ ทำให้ Global Eye มีระยะเวลาปฏิบัติการที่ยาวนานมากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง และมีความสะดวกสบายในการทำงานสำหรับลูกเรือ หัวใจของระบบคือ เรดาร์ Erieye Extended Range ที่ติดตั้งอยู่บนเสากล่องยาวเหนือลำตัวเครื่องบิน Erieye Extended Range เป็นเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array หรือ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับ และติดตามเป้าหมายที่เหนือกว่ารุ่นก่อนๆ Saab ระบุว่า เรดาร์ Erieye Extended Range มีพิสัยการตรวจจับเกินกว่า หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Global Eye มีความโดดเด่นที่การรวมเซ็นเซอร์ขั้นสูงเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างภาพรวมสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน การเฝ้าระวังทางอากาศ ตรวจจับ ติดตาม และระบุเป้าหมายทางอากาศได้ทุกชนิด ตั้งแต่เครื่องบินรบขนาดเล็ก โดรน ไปจนถึงขีปนาวุธร่อน เนื่องจากบินในระดับสูง ทำให้สามารถมองข้ามความโค้งของโลก และตรวจจับภัยคุกคามที่บินในระดับต่ำ ได้ในระยะไกลกว่าเรดาร์บนพื้นดินมาก การเฝ้าระวังทางทะเล ติดตั้งเรดาร์เฝ้าระวังทางทะเล ทำให้สามารถตรวจจับเรือผิวน้ำได้ทุกขนาด รวมถึงวัตถุขนาดเล็กบนผิวน้ำ เช่นเรือเร็ว เรือดำน้ำที่ชูท่อเปริสโคป การเฝ้าระวังทางบก มีระบบ Ground Moving Target Indication ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามยานพาหนะ หรือวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่บนพื้นดิน ได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน กองทัพอากาศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นลูกค้ารายแรกที่นำ Global Eye เข้าประจำการ และกองทัพอากาศสวีเดน ได้สั่งจัดซื้อเพื่อทดแทนเครื่องบิน เอ อี ดับเบิลยู แอนด์ ซี รุ่นเก่าด้วยครับ อันดับที่ สาม อาร์ บี เอส สิบห้า อาร์ บี เอส สิบห้า คือระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำพิสัยไกล ที่สามารถโจมตีเป้าหมายบนบกได้ด้วย พัฒนาโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน ร่วมกับ Diehl Defence ของเยอรมนี ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัย และยืดหยุ่นที่สุดในโลก อาร์ บี เอส สิบห้า ได้รับการออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่ซับซ้อน โดยเน้นที่การหลบหลีกการตรวจจับ และความแม่นยำสูง ความสามารถในการยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ระบบ อาร์ บี เอส สิบห้า สามารถติดตั้งและยิงได้จากทางเรือ โดยติดตั้งบนเรือรบขนาดต่างๆ ทางอากาศ โดยติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่ และทางบก โดยติดตั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่ เพื่อใช้เป็นระบบป้องกันชายฝั่ง เทคโนโลยีการบินต่ำและหลบหลีก บินเรียบผิวน้ำ ขีปนาวุธจะบินในระดับต่ำมาก เหนือผิวน้ำตลอดเส้นทาง เพื่อลดโอกาสที่เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับได้ทันเวลา นำวิถีหลายจุด สามารถกำหนดเส้นทางการบิน ให้เลี้ยวหลบหลีกเกาะ ภูเขา หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ก่อนจะมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสุดท้าย ทำให้ยากต่อการคาดเดาและสกัดกั้น เป็นระบบแบบยิงแล้วลืม Fire and Forget โดยหลังจากยิงแล้ว ขีปนาวุธจะดำเนินการค้นหา และโจมตีเป้าหมาย ด้วยระบบนำร่องของตนเอง ระบบนำวิถีขั้นสูง ใช้การนำทางด้วย Inertial Navigation System และ จี พี เอส ในช่วงกลางของเส้นทางบิน และในระยะสุดท้ายของการโจมตี จะใช้เรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบทำงานเอง เพื่อค้นหาและล็อกเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หรือมีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศผู้ใช้งาน กองทัพเรือและกองทัพอากาศของหลายประเทศ เช่น สวีเดน เยอรมนี โปแลนด์ และกองทัพอากาศไทย โดยติดตั้งกับเครื่องบินกริพเพนครับ อันดับที่สอง คาร์ลกุสตาฟ คาร์ลกุสตาฟ คือปืนไร้แรงสะท้อน Recoilless Rifle ขนาด แปดสิบสี่ มิลลิเมตร แบบประทับบ่ายิง ที่เป็นที่รู้จัก และใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก พัฒนาและผลิตโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน ถือเป็นมีดพับอเนกประสงค์ของทหารราบ เนื่องจากความสามารถ บทบาทและจุดเด่น คาร์ลกุสตาฟ ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธประจำหน่วย ระดับกองร้อย ที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามได้เกือบทุกรูปแบบ ในสนามรบด้วยอาวุธชิ้นเดียว ต่อต้านรถถังและยานเกราะ ใช้ทำลายรถถังหลัก และยานเกราะที่มีเกราะปฏิกิริยา อี อาร์ เอ ใช้ทำลายบังเกอร์หรือกำแพง ในพื้นที่การรบในเมือง ใช้กระสุนระเบิดสังหารบุคคลในที่โล่ง หรือในที่กำบัง การสนับสนุน ใช้กระสุนควันหรือกระสุนส่องสว่าง เทคโนโลยีปืนไร้แรงสะท้อน ระบบคาร์ลกุสตาฟ ใช้หลักการไร้แรงสะท้อน โดยเมื่อทำการยิง ส่วนหนึ่งของแรงขับจะถูกพ่นออกไปด้านหลัง เพื่อชดเชยแรงถีบ ทำให้ผู้ยิงสามารถยิงอาวุธขนาดใหญ่ได้ โดยไม่มีแรงสะท้อนถอยหลังรุนแรงเหมือนปืนใหญ่ ข้อเสียคือ แรงระเบิดและแรงดันย้อนกลับด้านหลังปืน ซึ่งเป็นอันตรายต่อทหารที่อยู่ด้านหลังในระยะจำกัด ความสามารถของรุ่น เอ็ม โฟร์ รุ่นปัจจุบัน คาร์ลกุสตาฟ เอ็ม โฟร์ ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นอย่างมาก น้ำหนักเบาและกระชับ ช่วยให้ทหารราบที่ต้องเคลื่อนที่รวดเร็ว สามารถใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ระบบควบคุมการยิงขั้นสูง รองรับการใช้งานกับกล้องเล็งอัจฉริยะ ซึ่งมีเลเซอร์วัดระยะทาง และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนในตัว รองรับกระสุนโปรแกรมได้ สามารถตั้งค่าให้กระสุนระเบิดกลางอากาศเหนือเป้าหมายได้ เพื่อสังหารทหารที่ซ่อนอยู่ในสนามเพลาะ หรือหลังกำแพง คาร์ลกุสตาฟในกองทัพไทย กองทัพบกไทย มีการจัดหาและใช้งาน ปืนไร้แรงสะท้อน คาร์ลกุสตาฟรุ่น เอ็ม ทรี เข้าประจำการในหน่วยทหารราบมานานแล้ว โดยถือเป็นอาวุธหลักในการทำลายรถถัง และบังเกอร์ในระดับกองร้อย ปัจจุบัน บริษัท Saab ยังคงนำเสนอคาร์ลกุสตาฟ เอ็ม โฟร์ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่เบา และมีเทคโนโลยีสูงกว่า ให้กับกองทัพบกไทย เพื่อพิจารณาจัดหาเพิ่มเติมด้วยครับ อันดับที่หนึ่ง ยาส สามสิบเก้า กริพเพน ยาส สามสิบเก้า กริพเพน เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ที่ผลิตโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน เป็นที่รู้จักในด้านความคล่องตัวสูง ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายบทบาท และระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย กริพเพนถือเป็นหมัดเด็ดในการปกป้องน่านฟ้า และเป็นหัวใจของการพัฒนาระบบสงครามเครือข่าย กองทัพอากาศไทย ได้เลือกจัดหายาส สามสิบเก้า กริพเพน เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า และ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าบางส่วน โดยประจำการอยู่ที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี รุ่นที่ประจำการของกองทัพไทยคือ ยาส สามสิบเก้า ซี แบบที่นั่งเดี่ยว และยาส สามสิบเก้า ดี แบบสองที่นั่ง เป็นรุ่นหลักที่ประจำการอยู่ในปัจจุบัน โดยกองทัพอากาศ มียาส สามสิบเก้า กริพเพนในประจำการ รวมประมาณ สิบเอ็ด ลำ ทางกองทัพอากาศไทย ได้มีโครงการที่จะจัดหายาส สามสิบเก้า กริพเพนมาเพิ่มเติม โดยเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กองทัพอากาศ จัดซื้อเครื่องบินยาส สามสิบเก้า กริพเพน อี เอฟ เพิ่มเติมอีก สี่ ลำ เพื่อให้ครบหนึ่งฝูงบิน ตามที่ต้องการ เทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของยาส สามสิบเก้า กริพเพน Data Link T หรือ T-Link คือหัวใจสำคัญของกริพเพนในกองทัพอากาศไทย เป็นระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเครื่องบินรบด้วยกัน เรือรบ และศูนย์บัญชาการภาคพื้นดิน ทำให้เครื่องบินทุกลำ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถแบ่งปันเป้าหมาย และประเมินภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำ เป็นแนวคิดสงครามแบบ Network Centric Warfare Radar พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ในรุ่น C และ D หรือ เอ อี เอส เอ ในรุ่น อี เอฟ มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกล และติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ทำให้สามารถโจมตีได้ก่อนที่เป้าหมายจะตรวจพบ ยาส สามสิบเก้า กริพเพน ได้รับการยอมรับว่า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีต้นทุนการปฏิบัติการ และการบำรุงรักษาต่ำ แต่ยังคงมีสมรรถนะการรบที่ยอดเยี่ยม ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายประเทศทั่วโลกครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับ อาวุธที่โดดเด่นจาก Saab ครับ หากคุณมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อมูลจุดไหนผิดพลาด อย่าเก็บไว้ในใจ พิมพ์บอกเราได้ผ่านทางคอมเมนต์เลยนะครับ แอดมินจะรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ